หน่อย
ผมโชคดีเพชรแสงทองครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
3 อาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรแสงทองครับ
อยู่ที่
ยโสธรครับ
อยู่ยโสเลย อยู่นั่นมีใครเป็นกู้ป้องซ้อมแล้วมั่ง
พี่ๆน้องๆในค่ายครับ
กับพวกในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้โชคดีอายุเท่าไหร่ครับ
16 ปีครับ
สูงเท่าไหร่
161ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
56 57ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
บูครับเตะขาต่อยหมัดครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับจอมพิชิตนะ เคยต่อยกันยัง
ไม่ครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยยังได้ดูยัง
ครับ รู้แล้วครับ
เขามวยสไตล์
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอจอมพิชิต วางเกมวางแผนไงดี
ครับผม ก็เหมือนคมเพชรเลยครับ
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราไป มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้เข้าไปทีเนาะล่าสุดต่อยไปที่
รังสิต
กันที่นี่เลย วันนั้นต่อยกับ
ลั่นนครครับ
เปมั่ง
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนไป วันนั้นต่อยยูเวทเท่าไหร่ครับ
124ครับ
124วันนี้ต่อย 110โอ้โหวันออกวันนั้นปล่อยไปต่อย
15 ครับผม
ออกวันนี้115เมื่อเช้ามาไปเกินเท่าไหร่
เกินนิดหน่อยครับ
ประมาณ
ปอนด์กว่าๆ
กว่านี่เหลืออีกเท่าไหร่
ไปอีกปอนด์หนึ่งครับ
ก็เดี๋ยวมายืดเส้นสายอีกทีหนึ่งนะอีกชุดหนึ่งน่าจะผ่าน
ครับผม ครับผม
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลครับ
5 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
80 ครั้งครับ
คนจังหวัด
ยโสธรครับ
อ้าวฝากเชิญช่วยแฟนคลับหน่อย
ฝากเชียร์เพชรโชคดีเพชรแสงทองด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ ขอโชคดีก่อนครับ